สวัสดีครับมาพูดคุยกันหลังเกมเหมือนเดิมเนาะก็โอ้โห ใจหายใจคว่ำไปเหมือนกันนะเมื่อคืนคือถ้าว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยทั้งชื่อเสียง ทั้งฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลมันเป็นเกมที่ต้องเอาชนะให้ได้อยู่แล้วและยิ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ได้เล่นก่อนแมนซิตี้กับอาร์เซนอลด้วยแล้วเนี่ยมันยิ่งต้องชนะเพื่อกุมความได้เปรียบเอาไว้ก่อนแถมพวกเขาก็ต้องไปตัดแต้มกันเองอีกดังนั้นเกมกับไบรตันไม่ว่ายังไงก็ตามต้องชนะให้ได้แต่พอเรามองไปดูสถิติที่เจอกับไบรตันมาก่อนหน้าเนี่ยมันก็แบบโอ้โหมันก็หวั่นใจนิดนึงเหมือนกันนะคือลิเวอร์พูลไม่ชนะไบรตันมาแล้ว4นัดติดต่อกันทุกรายการมันก็เลยแอบรู้สึกไปเหมือนกันนะครับว่าแบบเฮ้ยแม่งไบรตันของแสลงหรือเปล่าวะแต่ข่าวดีอย่างหนึ่งครับของแสลงตัวจริงอย่างมิโตมะเนี่ยเจ็บลงเล่นไม่ได้คือจากข่าวก็บอกว่ามิโตมะไม่น่าจะลงเล่นได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้รวมถึงเจาเปโดด้วยครับที่เรียกความฟิตลงเล่นในเกมนี้ไม่ทันแถมมามีอีกหนึ่งเรื่องที่มันน่าสนใจก็คือโรเบโตเดอแซบี้เขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแทนที่ของเยอร์เกนคล็อปหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ย ชาบีอลองโซเขาประกาศว่าเขาจะอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นต่อไป ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมเป็นโรเบโตเดอแซบี้นะผมจะปล่อยของโชว์ของแม่งในนัดนี้แหละโชว์ให้พวกบอร์ดลิเวอร์พูลเห็นไปเลยต่อหน้าต่อตาเลยว่าแบบเฮ้ยกูเนี่ยของจริงมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันรู้สึกหวั่นใจอยู่หน่อยๆว่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรไหม และกับฝั่งลิเวอร์พูลครับก็มาแบบ full team ที่สุดเท่าที่จะ full team ได้แล้วกลางกับหน้าเนี่ยเต็มสูบเลยอาจจะมีแค่กองหลังเนาะที่แอนดรูโรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บในเกมทีมชาติแต่เอาจริงๆการที่ล็อบโบเขาบาดเจ็บอ่ะผมไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้โจโกเมสคือมั่นใจสุดๆเก่งมากๆถ้าล็อบโบไม่เจ็บนะผมก็เสียดายที่โจโกเมสเขาจะไม่ได้ลง เริ่มเกมมาได้แค่2นาทีคือไม่ถึง2นาทีอ่ะเอาอีกแล้ว ลิเวอร์พูลโดนนำก่อนอีกแล้วครับคือในบอลลีกเนี่ยในบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่ลิเวอร์พูลเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยโอเคมันอาจจะมีในนัดที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มั้งอันนั้นเป็นแค่นัดเดียวที่ผมนึกออกในช่วงหลายเดือนหลังคือถ้าจะให้เรามองโลกในแง่ดีอ่ะข้อดีของการโดนนำเร็วก็คือมันยังมีเวลาเหลือเยอะมากสำหรับการทวงคืนแต่ว่าข้อเสีย มันทำให้แผนการเล่นทุกอย่างที่วางมาลวนไปหมดเลยและพอเกมนี้โดนแดนนี่เวลเบก volley เข้าไปสุดสวยเลยนำ 1-0 หลังจากนั้นลิเวอร์พูลแบบโอ้โหบุกขย่มเป็นพายุเลยมีโอกาสจะจากโมซาร่า3ครั้งแต่ว่าก็ไม่เข้ากรอบเลยลูกยิงไกลของแม็กอลิสเตอร์อีกเหมือนกันก็ข้ามคานไปอีกลิเวอร์พูลบีบ pressing กดดันกันหนักมากๆจนมาได้ประตูตีเสมอครับจากลุยดีอาร์สสำหรับลูกตีเสมอเนี่ยเราต้องชมความขยันของลุยดีอาร์สเลยอะตั้งแต่ซาร่ายังกระโดดหม่งไม่โดนบอลเลยลุยดีอาร์สเขาก็วิ่งตัดในมารอแล้วและเขาก็ได้ส้มหล่นจริงๆแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1เนี่ยแหละแต่ว่า รูปแบบแผนการเล่นของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกอ่ะผมมองว่ามันเสี่ยงมากๆคือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นแผนการเล่นของเยเกนคล็อปหรือว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ของคอนเนอร์แบดลีย์แต่ผมไม่ได้จะหมายถึงว่าแบดลี่วันนี้เล่นไม่ดีนะแบดลี่วันนี้เล่นดีมากแต่ว่าในจังหวะที่เราเซตเกมบุกอ่ะโจโกเมสวันนี้เขาเล่นเป็น inverted fullback ขยับเข้ากลางไงแล้วก็แบดลี่นี่เติมแหลกเลยอ่ะ จนหลายๆครั้งครับมันเหลือแค่กองหลัง2คนห้อยท้ายก็คือคู่เซนเตอร์ มันก็เลยทำให้รูปแบบการเล่นของไบรตันเขาขึ้นเกมบริเวณฝั่งซ้ายเป็นหลักก็คือใช้ทั้งเอสตูปิยานแล้วก็เอดิงกาเนี่ยแหละใช้ความเร็วในการสวนกลับรอตัดบอลจากลิเวอร์พูลได้แล้วก็สวนกลับเจาะตรงช่องว่างของแบดลี่ตรงนั้นนั่นแหละคือเกมริมเส้นของไบรตันทั้งสองข้างวันเนี่ยเร็วมากๆเร็วจี๊ดเลยแต่ว่าแลมตี้ที่อยู่ทางปีกขวาเนี่ยครับเขาเร็วอย่างเดียวความแข็งแกร่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่และพอมาเจอโจโกเมสที่อยู่ในสภาพที่ฟิตแล้วก็มั่นใจสุดๆแถมโจโกเมสเขาก็มีความเร็วด้วยครับ มันก็เลยทำให้ไบรตันเนี่ยยิ่งหนักไปทางฝั่งซ้ายมากขึ้นไปอีกเพราะว่าแลมตี้เขาไม่ผ่านโจโกเมสเลยประตูขึ้นนำ 1-0 ของไบรตันมันก็มาจากฝั่งซ้ายแล้วก็มีถึง 2-3 จังหวะที่ไบรตันขึ้นมาทางฝั่งซ้ายและก็ได้จบได้บุกมาถึงในกรอบเขตโทษโดยเฉพาะในจังหวะของแดนนี่เวลเบกมั้งผมไม่แน่ใจที่หลุดเข้ามาช่วงครึ่งแรกนะที่หลุดเข้ามาฝั่งซ้ายแล้วก็ได้ยิงยัดอัดหน้าต่างไปทีนึงและสำหรับครึ่งหลังผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลควรจะทำประตูขึ้นนำให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วยิงไม่ได้สักทีเนี่ยมันจะยิ่งกดดันและพอยิ่งกดดันมันก็ยิ่งเร่งเกมพื้นที่หลังบ้านก็จะเริ่มเปิดลองสังเกตในช่วงครึ่งแรกดูครับทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลไปเสียบอลตรงแดนหน้าไบรตันเขาสวนกลับมาถึงเขตโทษบ่อยมากๆโอเคแหละมันก็มีหยุดได้หลายต่อหลายครั้งเนาะแต่ถ้าเขาหลุดมาได้เมื่อไหร่เนี่ยสังเกตว่าแถว2กองกลางของเรา ลงมาไม่ทันตัวเติมของไบรตันเลยคือไบรตันอ่ะเขาไม่แคร์หรอกครับว่าเขาจะสวนกลับมาและจะทำพลาดกี่สิบครั้งเขาขอแค่ครั้งเดียวพอในครึ่งแรกเนี่ยคนที่เด่นที่สุดเลยก็คือแม็กอลิสเตอร์อันนี้แน่นอนเลยจังหวะจ่ายบอลสั้นบอลยาวโอ้โห คิดถึงชาเบียลองโซ่เลยอะและพอเริ่มครึ่งหลังมาเอาจริงๆเกมมันน่าอึดอัดนะยิงไม่ได้สักทีก็แบบเริ่มจิตตกเนาะจนมาปลดล็อกได้ครับจังหวะส่งของแม็กอลิสเตอร์ไปให้กับโมซาร่าคือจังหวะนี้จะชมใครก็ชมเลยครับสำหรับผมนะผมให้โดมินิกโซโบสไลได้บอลฝั่งขวาเห็นแม็กอลิสเตอร์อยู่ว่างๆแล้วแต่ว่าเอาจริงมันค่อนข้างไกลมันจะส่งธรรมดามันส่งไม่ได้ กลายเป็นว่าโซโบสไลหักข้อเท้าอัดเข้ามาด้วยความแรงเลยและแม็กอลิสเตอร์ก็จับบอลได้เนียนมากนิ่งมากๆแล้วก็ไหลให้กับโมซาร่าแบบนิ่มๆเลยอ่ะแปเข้าไปขึ้นนำ 2-1 คือเอาจริงๆนะครับรูปเกมของไบรตันในช่วงครึ่งหลังอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยโอเคแหละมันอาจจะมีจังหวะของลูอิสดังที่ได้มงแต่ว่าโดนเคเลเฮอร์ปัดได้แล้วก็มีจังหวะของ อดัมลาลาน่าที่ยิงออกหลังแดนนี่เวลเบกหลุดไปยิงเข้าหน้าต่างคือมีแค่นี้เลยเท่าที่นึกออกมีแค่3จังหวะแต่มันทำไมก็ไม่รู้เนาะมันไม่รู้สึกอุ่นใจเลยอะทุกครั้งที่ไบรตันขึ้นเกมมาได้จังหวะมันไม่มีอะไรเลยนะแต่แม่งโคตรกังวลเลยคือเครียดไปก่อนแล้วคิดไปก่อนแล้วเฮ้ยถ้าโดนล็อกหลบล่ะถ้าโดนยิงล่ะคือลุ้นแม่งทุกจังหวะและผมก็นั่งคุยกับเพื่อนผมที่เป็นแฟนแมนยูไงมันก็บอกว่าพวกมึงแม่งจะเสียวอะไรกันวะไบรตันแม่งไม่มีอะไรเลยซึ่งผมก็ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แบบเกมมันมีความหมายเนาะคือมันพลาดไม่ได้แล้วอ่ะยิ่งได้ลงเล่นก่อนแมนซิตี้กับอาร์เซนอลอีกถ้าไม่ชนะขึ้นมาเนี่ยเสียหายหนักเลยอ่ะและในช่วงท้ายเกมนาทีประมาณ80กว่าๆเนี่ยแหละเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจคือมันมีจังหวะที่ลุยดิอาซเขาไป พยายามจะล็อกหลบบริเวณเกือบๆกลางสนามแล้วก็เสียบอลคือผมก็เริ่มมาคิดแล้วว่าเราควรจะเอาลุยดิอาซออกเพราะว่าสไตล์การเล่นของลุยดิอาซอ่ะเอาจริงๆมันดีหมดนะผมชอบเขานะยกเว้นแค่ช่วงเวลาเดียวก็คือช่วงท้ายเกมในเกมที่เรานำอยู่แค่1ลูกเพราะว่าลุยดิอาซเขาเป็นนักเตะสไตล์ที่ชอบบล็อกบอลชอบเร่งจังหวะเกมซึ่งวิธีการเล่นแบบเนี้ยมันมีโอกาสสูงครับที่จะถูกตัดบอลในช่วงที่กำลังเซตเกมรุกมันจะทำให้เราตั้งโซนเกมรับไม่ทันคือเหมือนกับในเกม FA ครับที่เจอกับแมนยูนั่นแหละครับที่ดาวินนูนเยสเขาส่งเสียก่อนที่จะโดนมาคัตแรชฟอร์ดยิงประตูตีเสมอในวินาทีต่อมาคือผมก็รู้แหละว่าชั่วโมงเนี่ยโคดี้กักโปมันไม่มีความมั่นใจแล้วลงมาแล้วมันอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ตามแต่ว่าในเรื่องของความชัวร์ในการขึ้นเกมส่งไม่ให้เสียในจังหวะสวนกลับผมว่าเขาแน่นอนกว่าลุยดิอาสก่อนที่จะจบเกมครับคว้า3คะแนนสำคัญได้แล้วก็ไปนั่งแกว่งเท้าดูอีกคู่หนึ่งแบบสบายใจและก็โชคดีครับที่ผลอีกคู่หนึ่งก็เป็นใจให้เราด้วย ในช่วงก่อนเกมแมนซิตี้กับอาร์เซนอลอ่ะผมก็มานั่งคิดเล่นๆนะว่าถ้ามันต้องมีทีมชนะผมจะเลือกเชียร์ทีมไหนดีบอกเลยแม่งเลือกยากมากคือแมนซิตี้อ่ะเขาก็แสดงให้เห็นทุกปีนะครับว่าช่วงท้ายฤดูกาลพวกเขาเก่งมากแค่ไหน ส่วนอาร์เซนอลก็โอเคครับในช่วงหลายปีหลังเนี่ยมาตรฐานเขาอาจจะสู้ลิเวอร์พูลสู้แมนซิตี้ไม่ได้แต่ปีนี้อาร์เซนอลไม่เหมือนเดิมเลยและถ้าจะบอกว่าอาร์เซนอลจะเป๋ในช่วงท้ายฤดูกาลผมว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมกับพวกเขาสักเท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าเลือกเชียร์ให้มีทีมชนะสักทีมหนึ่งยากมากๆและยิ่งไปเทียบกับตารางการแข่งขันในช่วง9นัดสุดท้ายนะยิ่งเลือกยากเข้าไปใหญ่คือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแมนซิตี้ตั้งแต่เขาได้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาผมรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมวิธีการเข้าทำของแมนซิตี้มันดูน้อยลงเยอะมากๆคือผมไม่ได้จะบอกว่าฮาลันไม่เก่งนะฮาลันแม่งโคตรเก่งเลยแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมสักเท่าไหร่ฮาลันเขาเป็นนักเตะที่สามารถยิงได้1 2 3 ลูกทุกนัดครับแต่อีกมุมนึงเนี่ยวิธีการเล่นของฮาลันอ่ะมันทำให้แมนซิตี้มีวิธีการเข้าทำที่ไม่หลากหลายเหมือนเดิมถ้าเทียบกับตอนที่พวกเขามีเซอร์กิโอ อาเกโรมีริยาดมาเลสหรือแม้แต่มีกุยโดกันก็ตามกุยโดกันเขาสามารถเล่นเป็นตัวคุมจังหวะเกมแล้วก็หาโอกาสสอดขึ้นไปยิงประตูสำคัญสำคัญได้ดีกว่าโควาซิชบอลของแมนซิตี้ในชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเควินเดอร์บอยเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะมันมีทั้ง กุนมีทั้งมาเลสเตอร์ลิงโฟเดนแบร์นาโดด้วยกุยโดกันด้วยทุกคนจะสลับพื้นที่กันได้หมดไม่ใช่แค่ตัวหน้า3ตัวแต่มันเป็นกองหน้ากองกลางทั้ง6ตัวทุกคนจะวิ่งสลับพื้นที่ไปหมดเพื่อเปิดช่องว่างให้กับเควินเดอบรอยน์รับบอลแล้วก็แทงทะลุแต่ว่าปัจจุบันน่ะทุกคนปักหลักอยู่ในตำแหน่งมากเกินไปฮาลันเขาก็จะยืนค้ำหน้าและส่วนโดกูก็จะจองพื้นที่ปีกซ้ายโอเคเมื่อคืนอาจจะลงมาเป็นปีกขวาเนาะแต่ว่าเขาจะไม่มีการสลับตำแหน่งกันเหมือนเมื่อก่อนคือวิธีการเล่นแบบนี้ครับกองหลังหรือตัวรับอ่ะเขาจะชอบมากกว่าแต่ผมไม่ได้บอกว่าชอบแล้วจะเอาอยู่นะบางทีรู้ทั้งรู้แต่มันเอาไม่อยู่และผมก็ไม่ได้บอกว่าแมนซิตี้เขาเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วมันจะไม่เก่งนะครับแมนซิตี้ก็ยังเป็นโคตรทีมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคู่แข่งอ่ะเขาไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าจะต้องเจอกับคนนั้นทีคนนี้ทีบางทีเจอลุม 2-1 ก็มีนะครับแต่พอมันเจอคนคนเดียวทั้งเกมอ่ะมันก็พอจะมีความคุ้นเคยในเรื่องของวิธีการเล่นอยู่ครับและหลักฐานก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เขายังไม่ชนะใครเลยในบิ๊กทีมในปีนี้เชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลวิลล่าโอเคมันอาจจะมีแมนยูแค่ทีมเดียวที่เขาเอาชนะได้แต่ก็นั่นแหละครับคือถ้าคุณจะเล่นกับทีมที่อ่อนกว่าคุณชนะได้มันไม่แปลกแต่พอเจอทีมในระดับที่มันใกล้เคียงกันแล้วอ่ะความหลากหลายจะค่อนข้างสำคัญเฮ้ยผมไม่ได้จะบอกว่าแมนยูคือทีมอ่อนนะอย่าตีความคำพูดของผมผิดไปนะครับ ดังนั้นความรู้สึกของผมในตอนที่มาถึงจุดตรงนี้นะผมรู้สึกว่าผมเสียวอาร์เซนอลมากกว่าเพราะว่าเขามีวิธีการเข้าทำที่หลากหลายมากกว่าแมนซิตี้ถึงแม้ว่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะเขาจะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าฟอร์มบาเยิร์นตอนนี้มันไม่ไหวเลยอ่ะสู้อาร์เซนอลไม่ได้แน่ๆครับเผลอๆอาร์เซนอลอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าที่เราคาดกันไว้ก็ได้แต่ว่าพอผมไปเปิดตารางดูในช่วง9นัดสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหแมนซิตี้เบาสุดเลยอาจจะมีแค่คริสตัลพาเลซเนาะที่ไม่รู้ทำไมนะครับแมนซิตี้เจอทีไรมีปัญหาตลอดแล้วก็ยังมีสเปอร์กับไบรตันครับที่พวกเราแฟนหงอาจจะพอลุ้นได้หน่อยส่วนอาร์เซนอลเนี่ยหนักมากมีทั้งไบรตันวิลล่าเชลซีสเปอร์แมนยูแล้วก็ยังมีเอเวอร์ตันในนัดสุดท้ายอีกถ้าเอเวอร์ตันยังต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่ผมว่าเกมเนี่ยหนักส่วนลิเวอร์พูลของเราครับไม่ง่ายเลยเยือนแมนยูอาทิตย์หน้าน่ากลัวมากเกมนี้แมนยูเขาไม่ยอมให้เราได้ง่ายๆอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าเพิ่งแพ้มาผมก็เลยพูดว่ามันไม่ง่ายนะผมบอกมาตลอดครับว่าเจอแมนยูทีไรมันไม่เคยเป็นเกมที่ง่ายเลยผมไม่เคยดูถูกแมนยูเลยช่วงต้นฤดูกาลที่เสมอในบ้านผมก็บอกแล้วว่ามันไม่ง่ายแน่ๆแมนยูเขาไม่ยอมเสียหน้าแล้วล่ะและลิเวอร์พูลก็มีเกมเยือนอีก3นัดติดเนาะถ้ารวมเกมยุโรปไปด้วยก็เป็น4นัดติดคือในลีกอ่ะก็จะมีฟูแล่มมีเอเวอร์ตันมีเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เสียคะแนนในช่วงนี้นะเพราะความล้าจากการเดินทางเนี่ยแหละครับแต่ก็ยังโชคดีที่เยือนเอเวอร์ตันอ่ะ มันก็อาจจะเป็นการ เยือนในเมืองในบ้านตัวเองมันก็อาจจะพอได้พักบ้างครับได้นอนกันเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็จะมีสเปอร์แล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่าอันนี้ก็ไม่ง่าย คือยอมรับจริงๆครับว่าปีนี้คือแบบลุ้นแชมป์กันมันมากแล้วก็เครียดมาก พูดยากมากครับว่าทีมไหนจะได้แชมป์ผลเสมอเมื่อคืนระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลถือว่าดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลแล้วครับ ลุ้นกันไปนัดต่อนัดอีก 9 นัดที่เหลือ ใครพลาดก่อนจบแน่ๆ ปกติลุ้นแชมป์กัน 2 ทีมก็เหนื่อยแล้วครับ อันนี้ลุ้นกัน 3 ทีม ใครพลาดขึ้นมาทีนึงนี่หนักเลย เอาวะก็หวังว่าปีนี้จะได้พรีเมียร์นะ ผมยืนยันคำเดิมมาตลอด ผมยอมตกรอบ FA ครับ ผมยอมตกรอบยูโรป้า ขอแค่พรีเมียร์ได้อีกถ้วยเดียวผมก็พอใจแล้ว ปีที่ได้พรีเมียร์แม่งก็ไม่มีการฉลอง ไม่มีการแห่ แฟนบอลรอมาตลอดทั้งชีวิต ขอเหอะ อยากเห็นภาพแฟนบอลบ้าคลั่งวิ่งลงมาในสนาม ฉลองชดเชยย้อนหลังให้กับแชมป์ที่พวกเรารอกันมาตลอดทั้งชีวิต และก็เป็นการสั่งลาให้กับเยอร์เกนคล็อปผมว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปมากกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับ ซึ่งเอาจริงๆครับ ผมหวังมากๆเลยว่าลิเวอร์พูลจะสามารถทำได้ และก็เหมือนเดิมนะ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิม และเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะ สวัสดีครับ